เรามาต่อกันที่ข้อ4นะคะ วิธีทำค่าเงินญี่ปุ่น100 เยน แลกเป็นเงินไทยได้33 บาทแถวมีเงิน 13,200 บาทจะแลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้กี่เยน นะคะ โจทย์ถามเป็นเยนแสดงว่าเยนต้องอยู่วรรคที่อะไหรลูก
วรรคที่สองครับวรรคที่สอง
วรรคที่สองเงินเยนอยู่วรรคที่สองเงินบาทต้องอยู่วรรคที่
วรรคที่หนึ่ง
หนึ่ง เงินไทยเท่าไหร่คะ
33 บาท
33 บาท แลก เงินญี่ปุ่น
แลก หนึ่ง
ได้เท่าไหร่
ได้100 เยน
ได้เงินญี่ปุ่นได้100 เยน ต่อไปเงินไทยเท่าไหร่ลูก
1 บาทครับ
เงินไทย1 บาท
แลกเงินญี่ปุ่นได้ แลกเงินญี่ปุ่นเศษ100ส่วน33เยนครับ
แลกเงิน
ญี่ปุ่น
เครื่องหมายเอกครูไปอยู่ติดกับปอปลา
เศษ 100 ส่วน 33เยน
เศษ100ส่วน33 เยน มันต่อไป
เงินไทย13,200 บาท
เงินไทย
13,000
13,200 บาท แลก
แลกเงินญี่ปุ่น
เงินญี่ปุ่น เศษ
เศษ100ส่วน
100ส่วน33คูณ
คูณ
13,200
13,000
อ่ะ
เท่ากับ40,000 เยน
คนอื่นได้40,000ไหมคะ เขียน40,000ก่อนเพื่อนบอก40,000มาดูนะว่าจริงไหมที่เพื่อนบอก นี่กระดาษทดนะคะ100ส่วน33คูณกับ13,200ตัดอะไรลูก
ตัด33กับ13,200
ตัดแม่11น้องตัดแม่33เลยเหรอลูก ตัดแม่11ก่อนนะ11 3 33 11อะไร132
11 11 1,200ครับ
ครูถามว่า11อะไร132นะเมื่อกี้
11 12ครับ
11 12ทีนี้แม่3อีกได้ไหมคะ
เอา3หาร1,200
3 1 3 3อะไร12
3 4
3 4
3 4 12 0 2ตัวใช่ไหมคะ ทีนี้เหลือ400คูณอยู่กับ100ก็เลยได้40,000สรุปว่าที่เพื่อนคิดมาถูกไหมลูก
ถูกครับ
ถูกครับ ครูต่อไปนะคะ ข้อที่5มะนาวขนาดเดียวกัน50ผล
ครูครับครูครับ
อะไรเข้าโอ๊ต
ขอดูข้อ3กับข้อ4เลยครับ
โอ๊ตเธอแวบไปไหนมาเธอไม่เห็นนะตอนเขาอธิบาย
ผมไม่ไปหาน้ำกินนะครับ
มะนาวขนาดเดียวกัน 50 ผล อ๋อนำมาคั้นได้น้ำมะนาว4ขวด ถ้าสันต้องการน้ำมะนาว32ขวดจะใช้มะนาวกี่ผล เห็นไหมคะ บรรทัดที่1วิธีทำวรรคที่2ต้องเป็นหน่วยอะไรลูก เห็นคำว่ากี่ไหม
เห็นครับ
หน่วยเป็นอะไรนนภัส เอานนภัสบอกประโยคที่1มาบรรทัดที่1ทั้งบรรทัดนนภัสเร็ว
ผลครับ
แต่งประโยคถ้าขวดอยู่วรรคที่2เอ้ยขอโทษผมพูดผิดถ้าผลอยู่วรรคที่2ขวดก็ต้องอยู่วรรคที่ไหนคะ
วรรคที่1ครับ
อะไรที่เป็นขวดลูก
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว น้ำมะนาว กี่ขวด
4 ขวดครับ
4ขวดเดี๋ยวครูขยับตัวอักษรหน่อยให้มันอยู่ใกล้ๆกัน น้ำมะนาว4ขวด ใช้ มะนาวกี่ผลคะ
ใช้มะนาว50 ผลครับ
ใช้มะนาว50ผล บรรทัดที่2พีรวิทย์บอกบรรทัดที่2
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว1 ขวด
นาว1 ขวด
ใช้มะนาวเศษ50 ส่วน 4 ผลครับ
โอเคถูกต้องใช้ มะนาวเศษ50ส่วน4ผล บรรทัดที่3ใครจะตอบ หนึ่งคนตอบเลย
ผมขอครับ
ขอครับ
ตอบเลยครับ ปฏิหารตอบเลย
เอาน้ำมะนาว32ขวดใช้มะนาว เศษ50/4คูณ32ครับ เท่ากับ400ผลครับ
น้ำมะนาว32ขวด ใช้ มะนาว เศษ
เศษ50/4
50 ส่วน 4คูณ32เอา4ตัดกับ32ได้
ได้8ครับ
8 5
40ครับ
เป็น
400ครับ400ผล
400ผล ดังนั้นอะไรลูก
ดังนั้นจะต้องใช้มะนาว400ผล
ดังนั้น จะ ต้องใช้ มะนาว400ผล ต่อ คนอื่นได้คำตอบเหมือนเพื่อนไหม ได้ไหมครับ ถ้าได้คำตอบเหมือนเพื่อน ข้อที่6ให้เวลา5นาทีทำเลยค่ะ ใครเสร็จข้อ 6
ครูครับขอดูข้อสามหน่อยครับขอดูข้อสามหน่อย
ใครเสร็จข้อ6ทำข้อ7ข้อ8ข้อ9เลยนะคะทำเลยทำต่อเลย ถ้าโอ๊ตดูข้อ3อยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอ๊ตดูเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวครูเปิดให้เพื่อนดูข้อเดิมก่อน หมายเลขที่12ลูกบรรทัดแรก เขียนว่าอะไรเอ่ย โจทย์ถามเป็นขวดนะคะ อาจจะได้เขียนว่าอะไรคะ12เปิดไมค์ไม่ได้เหรอ ปฏิหารตอบแทน12หน่อยเร็ว12เปิดไมค์ไม่ได้
สองก็คือข้อโอ๊ตครับ
ข้าโอ๊ตมันลักหนีไปกินน้ำแล้วไงครูก็เลยเรียกปฏิหารแทน
ใช่ครับใช่ครับ เงิน65 บาท ซื้อน้ำดื่มได้12ขวดครับบรรทัดแรก
เงิน65 บาท ซื้อ น้ำ ดื่ม ได้12 ขวด บรรทัดที่สอง ปริยวิทย์บรรทัดที่สอง เงินอะไรลูกเทียบกับเงินอะไรคะบรรทัดที่สอง
เงิน1 บาท
เงิน1 บาท
ซื้อน้ำได้เศษ12 ส่วน 65
ซื้อน้ำได้เศษ12 ส่วน 65ขวดใส่ขวดด้วยบรรทัดที่สามปานิสิตา ปานิสิตาอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
ปานิสิตาตอบก็บรรทัดที่สามลูกตอบว่าไงเอ่ย
เศษ12 ส่วน
ข้างหน้าก่อนลูกเงินอะไรก่อนเงินกี่บาท
195 บาท
เงิน195 บาท ซื้อน้ำดื่มได้ เสร็จอะไรคะ
เศษ12 ส่วน 65
72 ส่วน 65คูณ195เท่ากับ มาคิดในกระดาษทดช่วยกันคิด แม่อะไรลูกแม่อะไรดีมีเลขห้าแม่อะไรคะ
เอาแม่ห้า
เอาแม่ห้าก่อนห้าอะไร5 1 5 5อะไร15
535ครับ
53 65
5 35 5อะไรใกล้19
535ครับ
5 35 เหลือ4กับ5
5 35
5อะไร45คะ
5 95
5 9 45เห็น13กับ39ไหม
เป็นค่ะ
แม่อะไรลูก
แม่13ได้เลย
แม่ 13 13 1 13 13อะไร39
13 3 39ครับ
13 3 39ทีนี้ข้างล่างหมดแล้วเหลือ1ข้างบนเหลือ12คูณอยู่กับ3 12 3
ได้ 36
36ครับ
36หน่วยเป็นอะไรคะ
หรือเป็นขวดนะ
อะไรลูกตรงนี้ดังนั้น
ดังนั้นจะได้น้ำดื่ม36ขวด
จะ ได้น้ำ ดื่ม36ขวด ตอบ36เลข3ครูอยู่เหมือนเต่าๆเลยเดี๋ยวครูเปลี่ยนใหม่ เขียนเลข3ให้สวยๆ โอเคไหนใครถูกยกมือโอเคหน่อยเร็ว อ๋อชัตตาซาถูกปุรินัทถูก อัตนันปริยวิทย์ ปภาวรินพงศ์ปานนชชัตตาพัฒน์ภควตนชยา ติติวุฒิด้วยเห็นแล้ว บอก คนอื่นไม่เปิดกล้องให้คุณครูแล้วเหรอไปบุญโอเคศิวัฒน์นัตนันนัตนนท์นัตกร ออกัสครูไม่เห็นน้องเลยออกัสไปอยู่ไหน เห็นแต่ลำธาร เห็นแล้วเห็นแล้ว พร้อมจะไปข้อ7หรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ่ายรูปน้องหน่อยลูก คุณครูจะสต็อป
สวัสดีครับ
เดี๋ยวตารีบจัง <laughs> ยังเหลือตั้งครึ่งนาที <laughs> เดี๋ยวให้ครูถ่ายรูปก่อน เช็คชื่อ อีกรูปหนึ่งว่าเหลือกันกี่คน เปิดกล้องไว้นะ โอเค ที่เปิดกล้องมาถูกแล้ว one two three โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวน้องไปเรียนครูตรีใช่ไหม ครูตรีสอนอยู่สอนห้อง7อยู่ ไม่ต้องรีบ แล้วเดี๋ยวครูจะไปสอนห้อง7ต่อ
ใช่สอน
<laughs> สลับกัน
ต่อไปวิชาวิทย์ครับ
ที่
เอ้าจริงเหรอนึกว่าจะเรียนของครูตรีชดา โอเคงั้นไปเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณครูบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย